Reuters การยอมรับ Bitcoin ของ Amazon จะมาเปลี่ยนแปลงสิ่งไหนไปตลาดกาลบ้าง Amazon ปฏิเสธรายงานว่าจะยอมรับการชำระเงินด้วย Bitcoin ในเร็วๆนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะใช้เวลาเพียงไม่นานก่อนที่ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีจะเปิดรับโทเค็น บางที Amazon ไม่ได้เตรียมที่จะรับ Bitcoin บี ที ซี ในการชำระเงินค่าสินค้าและบริการก่อนสิ้นปี และ Apple NASDAQ:AAPL อาจไม่ได้มีแผนที่จะเพิ่ม Bitcoin มูลค่า สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในงบดุล แม้ว่าทั้งสองเหตุการณ์จะถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันและยังคงเป็นคำถามที่ค้างคาใจนักลงทุนในคริปโตเคอเรนซีต่อไป ซึ่งหากพูดถึงเรื่องดังกล่าวแล้วเมื่อใดที่ทั้งคู่นั้นก้าวเข้ามาในอุตสาหกรรมคริปโตแล้วมันส่งจะส่งผลไปในทิศทางไหนกันแน่ ซึ่งหลายคนได้มองว่ามันจะกระตุ้นการยอมรับ คริปโตหรือแม้กระทั่งการผลักดัน Bitcoin ให้เป็นสกุลเงินดิจิทัลกลางในการแลกเปลี่ยน ที่ผ่านมาคาบิวราที่ผู้ร่วมก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Cross Tower ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขาย คริปโตระดับสถาบันได้ถูกขอให้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ของข่าว Amazon ที่จะเปิดรับ Bitcoin ในสิ้นปีนี้ แต่ก็ถูกปฏิเสธโดย Amazon ซะเองในขณะที่ราคาของ Bitcoin นั้นกำลังเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในช่วงสอง เดือนที่ผ่านมาซึ่งโรมันเบกได้ออกมาเปิดเผยว่าการที่ Amazon ออกมาปฏิเสธนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อคริปโตเคอเรนซีเท่าไหร่ แม้ว่าจะทำให้ราคานั้นลดลงก็ตาม การยอมรับ Bitcoin อาจจะส่งผลดีกว่าในอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซ Amazon อาจเป็นกำลังสำคัญในการสร้างโทเค็นของอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซ แต่ที่ผ่านมากลับทำให้ตัวเองนั้นเสียโอกาสเสียเอง และดูเหมือนว่า Amazon จะสูญเสียปีอันมีค่าในการกลายมาเป็นผู้นำทางดิจิทัล แม้ว่า Apple นั้นประกาศว่าจะทำการซื้อ Bitcoin มูลค่า สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์เองก็ตาม แต่ก็ยังไม่เห็นถึงความคืบหน้าใดๆ ที่จะเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เองสร้างความไม่พอใจให้กับชุมชนคริปโตและนักลงทุนสถาบันอีกจำนวนมากเทเลอร์โมนานผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ MyCrypto เองได้บอกว่า ทุกวันนี้การที่บริษัทออกมาประกาศว่าพวกเขากำลังถือครองคริปโตเคอเรนซีอยู่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่แปลกใหม่อีกต่อไปแล้วแพทไวท์ ซี อี โอ ของ Bitwave ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ด้านภาษีและการบัญชีดิจิทัล ยังบอกอีกว่า Amazon ทนต่อแรงกดดันของลูกค้าไม่ได้และพวกเขาคงจะชอบมากหากต้องสร้างเหรียญของตัวเองลงในแพลตฟอร์มการซื้อขาย พร้อมทั้งไม่เชื่อว่า Amazon จะไม่เข้ามาในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีเพียงแต่พวกเขารอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น คาพิวราไทยเองก็สนับสนุนความคิดเห็นของไว้ว่าการที่ Amazon กดอ่านข่าวการยอมรับ Bitcoin ของ Amazon จะมาเปลี่ยนแปลงสิ่งไหนไปตลาดกาลบ้าง ต่อที่ Siamblockchain